เราความผิดเรา เราจะถึงประมาณบ่ายสาม
ผู้การคุยไปเลยอะไรยังไง ไม่ได้คุยกับผู้กอบไปเลย
ก่อนไปดูแล้ววัดได้ว่าอยู่ที่ความยาวมีดเท่าไหร่
เออจะได้รู้
สามสิบเซนเหมือนกันเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านวางช้าๆนิด
อ่า เนี่ยความยาวรวมด้ามประมาณสามสิบเซนเป็นอาวุธมีด มีคมด้านเดียวนะปลายแหลม เดี๋ยวได้ ประมาณสามสิบเซน
แล้วเดี๋ยวรูป
แล้วบาดแผลที่ <coughs> ที่จากการชันสูตรเข้าที่ไหนบ้างบาดแผล
เข้าบริเวณหน้าอกแล้วก็
ทั้งหมดกี่แผล
ทั้งหมดสิบเจ็ดแผลครับ
รวมรวมที่ปาดคอด้วยไหม
รวมที่ปาดคอด้วยสิบเจ็ดแผลครับ
กี่ตัวเนี่ย
มีเสื้อข้างในมันแล้วก็เสื้อ
อันนี้ที่ก่อน
เออ แต่ก็รู้
ประมาณกี่เซน
คนเปิดตรงนี้ไว้คนสุดท้าย เดียว ไป เจ้าหน้าที่นะ
นักข่าวกี่สำนักอะ
ครบแล้วครับ
ครบนะ แล้วสำนักไหนยังไม่ได้ของที่ระลึกวะ เนี่ย ใครบอกเอา ของ นั้นมาสาม
อยาก
ทั้งหมดกี่ที่พิสูจน์ได้เนาะ
ครับ
ก็เหลือสามสำนักนะ
อันนี้สัมภาษณ์
เตรียมไว้รอแล้วด้วย ที่ จุดที่นั่นเลย จุดที่เราจับกุมอ่ะมีรูปอยู่รูปหนึ่งอ่ะเอาขึ้นด้วยเลย มีรูปรูปนึงว่าถ่ายมาเออตอนที่มันจอดอยู่หน้าห้องพักอ่ะ ข้างๆห้องพัก
เจ็ด
มันอยู่ที่ไหน
สอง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 
ร่างกายถึงแก่ชีวิตอย่างที่เกิดเหตุ ทางเจ้าที่ชุดสืบสวนไม่ว่าจะเป็นกองบังคับนะครับซึ่งผมต้องนำเรียนครับว่าผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้นะครับเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาผู้ต้องหาก็ได้การรับว่าในช่วงคืน ส่งท้ายปีเก่าก็รับปีใหม่ได้มีการเสพยาเสพติดแล้วก็เสพสุรานะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เลยอาจจะเป็นมูลเหตุหนึ่งที่ เกิดแรงจูงใจในการที่จะก่อเหตุครับ ครับ ก็ก็จะเป็นหนึ่งมูลเหตุที่ที่ทางผู้ต้องหาก่อเหตุ แล้วก็จากการสอบสวน สารเสพติดเจอฉี่สีม่วงครับ ครับในการนำมาสู่การจับกุมผู้ต้องหาในครั้งนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดี ครับเชิญครับ
ขอต่อแน่นอนจนถึงที่สุด
หลังจากนี้เขาจะดำเนินการฝากขัง คือคุณแม่กับน้องมีความรู้สึกยังไงคะ ดีใจไหมคะ ดีใจไหม <laughs> ดีใจไหมคะ ที่จับคนร้ายได้
ก็ดีใจครับ
ค่ะ โอเค อันนี้อยากจะฝากขอบคุณยังไงกับตำรวจไหมคะ
ช้าไปนิดนะ
เหรอ <laughs>
เสียเวลา
คือ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณ
เขาอะ ทะเลาะกับลุงขู่จะฆ่าลุงแล้วแม่เขาก็แจ้งตำรวจป้อม
อืม ครับ
มันก็ว่าพี่แจ้งมันก็ทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นแหละเรื่องนั้นแหละซึ่งพี่ไม่ได้รู้เรื่องเลยพี่นอนอยู่ในบ้าน
อืม เออมันมันมันคิดไปเอง
อ่ามันก็คิดว่าเราไปแจ้งความมันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ต้องไปถาม พี่นวลที่ที่อยู่ปากซอยอ่ะเขาก็มานั่งเล่ามันทะเลาะเรื่องเรื่องเนี้ยแหละไปแจ้งความขู่ฆ่าลุงมัน
ครับ
ลุงมัน มันก็ฆ่าจริงเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราไม่ได้สนใจ
ครับ
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา เราก็นอนหลับตื่นเช้ามาแล้วก็ใช้ชีวิตปกติแฟนเราก็ชอบออกกำลังกายตอนเช้าอยู่แล้วแต่ถามจริงตอนนั้นคือสว่างแล้ว
ครับ ครับ
มันแต่ปีใหม่เขาดาวข้างๆจุดบ้านจุดพลุใช่ไหมที่นู่นก็จุดพลุนี่ก็จุดพลุ เราก็ มันก็คือดังอาจจะทำให้ตัวของเนี่ยของเขาอ่ะ เหมือนแบบถูกกระตุ้น อันนี้ที่มองจากในมุมวิทยาศาสตร์นะจากการเสพยาด้วย อาจจะถูกกระตุ้นมากขึ้นจากเสียงดังด้วยอารมณ์อย่างเงี้ยแล้วทะเลาะกันมาทะเลาะทะเลาะสุดท้ายมาเจอแฟนพี่ก็เลยเหมือนมาลงที่นี่ไง ในความรู้สึกของพี่พี่คิดแบบนี้นะ พี่เลยว่า
เขาไม่อยากให้ผมอยู่ที่นั่น แต่ว่าผมเสพยาจริง ผมเสพยาจริง แต่ว่า ผมก็ไม่เคยไปรบกวน ไม่เคยไปเสียงดัง
อืม
ใช่ แล้วผมนอนอยู่ตอนนั้นนะ ไม่ปิดประตูรถเสียงบ้านผมมันจะเป็นกระจก
อืม
สะเทือนตอนนั้นคนนอนที่ปิดประตู จำเจมาซ้ำไปซ้ำมา
โดนบ่อย
ผมก็ไม่เคยไปหาเรื่องอะไรเขาผมไม่เคย ไม่เคยไปอะไรเขาเลยบอกดีๆแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไง ปัญหาเหตุหลักเลย รถแม่เขาซื้อมา เขาไม่ได้ไปคดโกงไงมาหากินด้วยความสุจริตเขาเงินทุกบาททุกสตางค์ ไม่เกี่ยวมันเป็นรถของแม่ผม รถของแม่ผมเข้าใจไหม
แล้วเคยคุยเขาไหมเรื่องเนี้ย
คือพี่ คนนะพี่ตรงนี้มัน
สาเหตุสาเหตุมาจากอะไรนะ
เคยเคย เขาคุยแล้วเขายอมรับไหม ไม่ยอมรับเลย
คือคนที่นั่นเขาเขา เขารู้เห็นกันหมดเข้าใจไหมเขาเขาเขารู้เห็นกันหมดพูดไปมันก็
อ๋อ อ๋อโอเค
ได้มีการเตรียมการยังไงไว้หรือเปล่าคะ
ไม่โมโหด้วยวันนั้นเขา พอปิดประตู ใส่ผมก็ตอนแรก ไม่ได้ตั้งใจที่จะไป แบบนี้ผมไม่อยากให้มันเรื่องเกิดขึ้นแบบนี้เลย
ใครปิดประตูปิดประตูรถเลยเหรอ
ประตูรถกระแทกบ้านเป็นกระจกเป็นอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ อ๋อเขาปิดประตู
ก็
เมียคนตายนะปิดประตูรถ ปิดประตู
ก็เขารู้เห็นบ้านพี่
ปิดประตูรถดัง
บ้าน
ใช่ไหม หรือยังไง
โอเคโอเค
อ่ะ
มันเป็น กระจกอะพี่บ้านผมเป็นกระจกเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อบ้านเป็นกระจกเขาปิดดังก็กลัวกระจกแตก
พอนั่นปุ๊บกระแทกปุ๊บมันไม่ใช่กระจกแตก
อืม
คือผมนอนคนนอนใช่ไหม
อ่ามันกระเทือน
ตึ้งมาก็สะเทือนมา
อ๋อ
มันซ้ำไปซ้ำมา
อ๋อเขาปิดประตูรถดัง
ผมก็เคยบอกนะบอกพี่ ปิด
มาก่อนไหม
ก็ปัญหาตรงนี้แหละผมเสพยาแล้วเขาไม่อยากให้ผมอยู่ที่นั่น
เขาไม่อยากให้เราอยู่อ๋อไม่มีเรื่องเนี้ยนะ
ผมก็ไม่เคยไปวุ่นวายอะไรกับเขา
หลังก่อเหตุเราเราไปไหนอะเราหนีไปไหนอะ
ก็หนีไม่รู้จะไปไหนก็หนี ไปเรื่อยเนี่ยไป อยู่แถวทางรถไฟแถวท่าเรือ
อืม
พอดีเลือดมันไหลเป็นแผลที่มือโดนมีดบาดด้วยเมาด้วย
อ๋อ อ๋อมีดบาดตัวเอง
เมาด้วยผมก็อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
อืมแต่เราก็เราเสียใจไหมล่ะ เราอยากจะบอกญาติคนตายไหมล่ะ ว่ายังไงเราขอโทษไหม
พี่รถผมทำไม
นะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาเริ่มพิธีในการสวดพระอภิธรรมที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนในค่ำคืน ฟังพระภิกษุสงฆ์นะครับท่านสวดพระอภิธรรมเป็นลำดับขั้นตอนต่อไปเลยนะครับหลังจากที่เรารดน้ำศพเสร็จนะครับทำพิธีบรรจุศพของผู้วายชนนะครับลงหีบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีในการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลเป็นลำดับขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เพลิงศพของผู้วายชนในเวลา สิบหกนาฬิกาตรงนะครับก็เป็นนะครับท่านพันเอกหญิงอธินุชชัยสมาคมผู้ช่วยท่านพันโทสุวิชางามอเนกผู้บังคับกองพันกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์นะครับมาเป็นประธานในการประกอบพิธีรดน้ำศพใน ช่วงนี้นะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญขอบพระคุณไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ท่านร่วมเดินทาง ความรักนะครับต่อครอบครัวของท่านจ่าสิบเอกอำนาจทองแถมนะครับที่ท่านได้จากไปโดยกระทันหันนะครับ การ พุทธัสสะนะโมตัสสะเชิญทุกท่านร่วมกันกราบพระบูชาพระสมาทานศีลฟังพระภิกษุสงฆ์สวดพระอภิธรรมเป็นลำดับต่อไปนะครับ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะมิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสักกะปัญจศีลานิยาจามะทุติ
ปาปาขมโน นิยโตอนิยโตปฏิ